เฮ้ยมาเต็มเลย
ไอ้เนี่ยเราวะ
บูมองขอกัน
อ๋อ
อุ้ยบูมองหลายตัวจัง
โนโน
ว้าวมากันดำ
บูบองมาขึ้นดอม ตัวนะ
อะไรอะไรเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่โอกูริแคปเหรอ
ไม่ไอ้ โอกุดิแคปเบอร์
โอกูริแคปบือ ลงไป get out of here
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเจ็บปากไม่หายเลย
เป็นไร
มึงติปากมึงตีศอก โดนปากกูอะ
แล้วถ้ามามืดมามืด
ไหนช้า
มามืด มามืด
มึงเอาม่วงเอาม่วงอยู่ตรงเนี้ย
มาม่วงมาม่วง
ม่วง
มาม่วง
อ๋อมัน
เสียดายไม่มีแล้วไงกูอยากซื้อตัวหนึ่งอ่ะ
ตัวอะไรโกชิบอก
เออ
โกชิอยู่นู่น
เออนี่เหรอ
นี่โกชิอยู่นู่นนี่อ่ะ
อันนี้ล่ะ
ไม่มี
หืม
เฮ้ยอันนี้ฮโนบูบอง
ไอ้นี่มันกีเหรอ
เออ
บรูโน่บรูโน่บรูโน่
ในลูโด
บรูโน่
ในลูโดกู
ห้ามพูดถึงบรูโน่
หมัดความเท่าเทียม
หมัดความเข้าเทียม
บรูโน่บรูโน่เขาเรียนแค่ไม่จริง
อยากซื้อไว้เฮียตังค์ไม่พอเฮียเอ้ยบูบองกู
อะไร
ฮโนบูบอง
นี่ของแท้ใช่ไหม
แพ้ดิ
กูอยากได้อ่ะ
เชี่ยวเอาไหม
ว้าว
โอ้ยเจ็บ
โอ๊ยขอโทษเด็ก
โอ้ใช่ไหม
ขอโทษ
เออไม่เป็นไรเหี้ย
ไม่ ดาบทันจิโร่มันใหญ่ไงอย่างกับอุราจิแล้วไอ้เหี้ย
โอ้มันใหญ่แปลกๆ
ดูดิ
ไหน
ตรงนี้ก็ใหญ่แปลก
ไหนไหน
ๆมึงเห็นไหมฮันจิโร่
ไหนฮันจี
ไม่เห็นนะฮันจิโร่มึง
นี่เหรอ
ไม่ข้างในอ่ะ
ฮะ
นี่มันทั้งคู่ ไอ้จับได้คู่แบบเมียเขา คุณอาเรียสวยจัด
ว้าว กูชอบ Twintelle ซะด้วย กูอยากซื้อเจ้า Twintelle
มึงก็ซื้อดิเก๋
คือกูไม่มีตังค์